สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของม็อบครับท่านตอนนี้ก็แทบจะหมอบทั้งแผ่นดินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาคุยโวโตลั่นเตรียมจะไปอย่างนั้นเตรียมจะไปอย่างนี้ยืดเยื้อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันนี้เว้ยเฮ้ยประกาศลั่นนั้นเนี่ยมวลชนทั้งหลายแหล่เว้ยเฮ้ยอย่าเที่ยวหนีกลับบ้านถามยังไงต่อจ้ะเนี่ยหลังจากตอนนี้รัฐบาลแจกเงินหมื่นนะครับท่านผู้ชม ก็ส่งผลให้นะเนี่ยมีบุคคลบางจำพวกเดือดครับท่านเราไม่ต้องการเงินส่วนนี้นะเนี่ยเงินหมื่นอะไรประมาณนี้เอาคืนไปได้ไหมแล้วน้องหนูคิดว่ามันจะคืนจริงไหมจ๊ะ เป็นการออกมาพูดแบบเท่ๆนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้นะเนี่ยคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะน้องหนูรู้หรือยังจ๊ะเนี่ยว่าไอ้พวกม็อบมันไปปฏิบัติการกันที่ไหนที่ทำเนียบหรือว่าที่ไหน ยังไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ครับท่านผมนั้นเนี่ยอุตส่าห์ใช้มืออีกแล้วนะครับท่านเอาวะเสนียดติดก็ต้องยอมแล้วว่าเนี่ยกด search อะไรวะเนี่ย search คปทใน Facebook นะครับท่านผู้ชมเพื่อจะไปสอดแนมนะเนี่ยว่าม็อบมันไปที่ไหนเกิดอะไรขึ้นจ้ามีการถ่ายมุมกว้างมีการถ่ายมุมใกล้ผู้ชุมนุมมาเยอะหรือไม่ไม่เห็นสักคนนะครับท่านผู้ชมเห็นอยู่ตัวเดียวครับท่านไอหัวหน้าม็อบกุลีนะเนี่ยไอพิชิตชัยมงคลอะไรประมาณนี้มุมแคบประมาณไหนจ้าเนี่ยแคบกว่าที่ผมจัดอีกนะครับท่านผู้ชมอยู่ประมาณเท่านี้ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการลงถนนด้วยนะเนี่ยเหมือนกับเป็นการนั่งโต๊ะแล้วก็พูดอะไรของมันล่ำเลอเมอควร59นาทีผ่านไปนะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดครับท่าน59ความยาว59นาทีนะเนี่ยหลังจากผ่านไป3ชั่วโมง4ชั่วโมงคนกดไลค์ถล่มทลายอีกแล้วถามถล่มทลายที่ว่าเท่าไหร่จะเนี่ยประมาณ 65-70 ไลค์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยผมก็เห็นแล้วสมเพชเวทนาเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยแห่ยีม็อบกุลีนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยลือนะครับท่านผู้ชมแห่หนีกลับบ้านไปใช้เงินหมื่นอย่างเพลิดเพลินใจเกินเลยทีเดียวก็อับปีอย่างเหลือทนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยสองตู่นะเนี่ยหลังจากตอนนี้ตู่นาสารครับท่านออกมานะเนี่ยทักษิณเตรียมระทึกชั้น14ชั้น15ส้นตีนส้นมืออะไรของมันนะครับท่านผู้ชมเป็นการนะเนี่ยใกล้จะจุดจบแล้วอะไรประมาณนี้โดยมันก็ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมใกล้จะจุดจบนะเนี่ยตั้งแต่ปี2ปีที่แล้วแล้วจบได้หรือยังจ๊ะ ไม่มีทางจบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านมีอีกตู่หนึ่งโผล่หัวกระบาลมาแล้วนะเนี่ยโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยตู่นาแกแล้วก็ตู่นาสารนะครับท่านผู้ชมโผล่จับมือกันครับท่าน แล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นไหมวะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่สลิมทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยหลงเข้ามาฟังมึงยิ้มได้เลยนะเนี่ยเป็นความหวังของสลิมเว้ยเฮ้ยเป็นความหวังของหมู่บ้านนะเนี่ยมึงอย่าทำให้สลิมทั้งหลายแหล่ผิดหวังนะเว้ยเฮ้ยสองตู่ตู่นาสารกับตู่นาแกครับท่านศึกสุดท้ายนั่นเนี่ยรบทักษิณอะไรประมาณนี้แล้วมันจะทำได้ไหมจ๊ะโดยถ้าเกิดทำได้นะครับท่านผู้ชมผมเตรียมนั่นเนี่ยจะยื่นหน้าเลยครับท่านยื่นหน้าแล้วอะไรจ๊ะยื่นหน้าแล้วก็จะให้พวกมันทำอะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมอมขี้อมอะไรก็ได้นั่นเนี่ยมาถุยใส่หน้าผมนั่นเนี่ยผมก็จะยอมอย่างรวดเร็วเกินเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเป็นที่ อับปีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้นะเว้ยเฮ้ยพวกม็อบทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยมึงจงเครียดหนักกว่าเดิมก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านโดยด่วนว่าเฮ้ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมืองหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจด่วนครับท่านเลื่อนฟังคำสั่งคดีทักษิณชินวัตรชั้น 14 ไม่มีกำหนดนั้นเนี่ยซ้ำร้ายไอ้ซ้ำนะครับท่านผู้ชมสั่งเด็ดขาดกันเลยทีเดียวห้ามเผยแพร่เด็ดขาดนั้นเนี่ยคำร้องระหว่างพิจารณาคดีอะไรประมาณนี้เอาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้ามันก็ต้องเครียดต่อไปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดผมอ่านในหัวจิตหัวใจนะเนี่ยวันนี้คงจะดีใจเต็มที่แล้วนะครับท่านเฮ้ยทักษิณจบแน่แล้ววันนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าศาลเลื่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเลื่อนมีกำหนดไหมจ้าว่าจะตัดสินวันไหนไม่มีกำหนดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ส่งผลให้พวกนี้นะครับท่านเครียดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวซ้ำร้ายตอนนี้ครับท่าน <coughs> โอ้ย พอพูดถึงบ๊อบหรือว่าพูดถึงไอ้ตูนาแกไอ้ตูนาสารนี่ทำให้ผมถึงกับขั้นไอเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านอาจจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ครับท่านวุ่นวายไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้เผยออกมาแล้วครับท่านหลายคนสงสัยนะเนี่ยไอ้พวกสลิมหมอไอ้พวกสลิมลอดช่องทั้งหลายแหล่นะเนี่ยไอ้พวกหมอตอนควายหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมไอ้หมอตอนควายบางตัวนะครับท่านที่ชอบออกไปเสนอหน้านั้นเนี่ยเป็นหมอสอบตกอย่างชั่วนาตาปีชาวบ้านพิมพ์ออกมาแบบนี้ผมว่าสงสัยเหลือเกินว่าไอ้หมอตอนควายนั้นมันคือใครตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะครับท่านเฮ้ยใครเป็นคนเซ็นให้ทักษิณไปชั้น 14จ้ารู้สึกแว่วเข้ามาว่าเป็นวิษณุเครืองามนะครับท่านผู้ชมโดยมาแล้วจ้าวิษณุเครืองามครับท่านอันนี้แนวหน้ามันเอามาลงนะเนี่ยโดนเต็มเป่าเว้ยเฮ้ยเพื่อไทยจับวิษณุเครืองามเป็นตัวประกันปมชั้น 14 สบายใจได้เพื่อไทยจับวิษณุเป็นตัวประกันปมเซ็นส่งทักษิณนอนชั้น 14 อ้างดูข้อกฎหมายดีแล้วอะไรประมาณนี้โอ้ย แล้วก็วิษณุเครืองามเซ็นในฐานะอะไรจ๊ะเซ็นในฐานะรองนายกนะครับท่านผู้ชมแล้วใครเป็นนายกจ๊ะตอนนั้นโอ้ยตู่นะครับท่านผู้ชมนั้นก็เป็นตู่อีกคนนึงครับท่านแต่ไม่ใช่ตู่นาแกแล้วก็ไม่ใช่ตู่นาสารนะเนี่ยแต่เป็นตู่ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดจะเอาผิดเอาเผิดอะไรประมาณที่จะเอาผิดตู่ประยุทธ์ได้หรือไม่ก็ลำบากอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับท่านตู่ประยุทธ์เขา ขึ้นไปเป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ เป็นที่ใช่ ทำให้เจโทนวนิกนะครับท่านผู้ชมออกมาเดือดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยคสช.นะเนี่ยประยุทธ์อะไรพวกนี้ต้องรับผิดชอบถามรับผิดชอบเรื่องอะไรจ้าเนี่ยพาทักษิณกลับมาทำไมนะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ต้องรับผิดชอบถ้าเกิดประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้นะเนี่ยยกเลิกไปซะเสียสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าหมดราคานะครับท่านผู้ชมโอ้ยเจ้ารัฐบาลเข้าคุกกี่โมงครับท่านหลังจากเจโทนวนิกไปออกรายการนะครับท่านผู้ชมไม่รู้รายการอะไรแล้วว่าเฮ้ยมีการตบโต๊ะด้วยนะเนี่ยเงินหมื่นออกเมื่อไหร่เนี่ยผู้ใหญ่จะสั่งให้จับรัฐบาลติดคุกทันทีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมก็สอที่จะโทรหานายกอิงนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะติดต่อเข้าไปว่าเนี่ยนายกอิงแต่สุดท้ายไม่ได้โทรครับท่านใช้วิธีกระแสจิตเอานั้นเนี่ยนายกอิงเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้บอกฉันสบายดีอยู่น้องหนูเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมเนี่ยเดี๋ยวจะพานายกทักษิณนั้นเนี่ยมาอุดหนุนลูกหยี อะไรว่าปลาเจ็ดขาวอบกรอบเรื่อยๆบอกโอ้ยขอบคุณมากเลยนายกอิงนั่นเนี่ยแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็ถามนะครับท่านผู้ชมสารทุกข์สุขดิบแล้วก็ผมก็เล่าเรื่องนี้เข้าไปนะครับท่านผู้ชมอุ๊งอิ๊งนะเนี่ยเย้ยนะครับท่านผู้ชมฝากความคิดถึงถึงประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยพร้อมกับตอนนี้ครับท่านฝากผมนะครับท่านฝากว่าอะไรวะฝากให้เยาะเย้ยม็อบมันไปเรื่อยๆนะเนี่ยถากถางมันไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วก็น้องหนูทำคลิปเมื่อวานนั้นเนี่ยแว่วมาเรื่องจริงหรือไม่เรื่องอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคนที่ได้เงินหมื่นนะครับท่านผู้ชมที่ไปร่วมชุมนุมอะไรประมาณนี้แค่นี้ก็เจอกลับบ้านไปใช้เงินอะไรประมาณนี้โดยตอนแรกมันเป็นข่าวลือนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เว้ยเฮ้ยพิชิตชัยมงคลประกาศนัดนะครับท่านพิชิตเรียกแขกเว้ยนัดรวมพลอะไรประมาณนี้ 14 นาฬิกาเว้ยของวันนี้นะครับท่าน28 มกราคมอะไรประมาณนี้นะเนี่ยมารวมตัวกันแต่มันก็ไม่เสือกบอกสถานที่นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายน่าจะไม่มีคนมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมถ่ายเป็นภาพมุมแคบแบบนี้แล้วก็มีโต๊ะด้วยอันเนี้ยแล้วก็มีไมโครโฟนครับท่านไมโครโฟนแบบอะไรว่าที่เขาใช้ในสภานะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่ที่อับปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านแม่มือเอ้ยตอนพูดนะเนี่ยคำพูด150,000ครับท่านกับกิริยาแสนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้โอ้ยไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมหมดราคาครับท่านตอนนี้นะเนี่ยจอดจะหวังใช้แผนเดิมหรือเปล่าถามแผนเดิมคืออะไรเจ้าหวังให้สุเทพโผล่นะครับท่านผู้ชมมาช่วยหน่อยว่าเฮ้ยมาปราบทักษิณหน่อยได้ไหมมาปราบอุ๊งอิ๊งหน่อยว่าเฮ้ยสุเทพหันกลับใจมาร่วมม็อบได้ไหมสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าหงายเงื้อพังไม่เป็นท่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็มีไอ้แกนนำม็อบบางตัวนะครับท่านผู้ชมออกมาโวยว่าเฮ้ยช่วงนี้นะเนี่ยยอดวิวของเราน้อยเป็นพิเศษว่าเฮ้ยตอนนี้นะนี่รัฐบาลมันปิดกั้นหรือไม่อะไรประมาณนี้โดยคอนเทนต์มึงทำไม่น่าดูนะเนี่ยคนก็ไม่กล้ากดเข้าไปดูหรอกนะครับท่านผู้ชมมีแต่ผมนะเนี่ยที่บังอาจนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยยอมนะครับท่านผู้ชมยอมเลยเว้ยมือกูจะติดเสนียดก็ยอมนะเนี่ยแล้วทำอย่างไรต่อไปจ้าก็นี่พ่อผมก็ต้องทนนะครับท่านผู้ชมจะโดนพ่อด่าก็ต้องยอมแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะด่าอีกแล้วแน่นอนกันเลยทีเดียวไอ้นัทถามมีอะไรจะพ่อบอกมานะเนี่ยมึงกดเข้าไปดูไอ้นั้นใช่ไหมนะเนี่ยม็อบมึงรู้ไหมเนี่ยเน็ตมันเปลืองอะไรประมาณนี้เอาเน็ตไปใช้ให้เป็นประโยชน์ผมก็เดี๋ยวต้องนี่ไปเคลียร์กับพ่อผมนะครับท่านผู้ชมหมดราคาครับท่านคนแห่ไม่เอาม็อบนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เจโทนะวันนี้ก็ช้ำนะครับท่านประชาชนแห่ถามมึงจะเอารัฐบาลติดคุกกี่โมงอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ปีเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ม็อบคบทนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านเริ่มนะเนี่ยออกลายแล้วเว้ยเฮ้ยของงบสนับสนุนนะเนี่ยเว้ยเฮ้ยสนับสนุนม็อบของพวกเราได้นะเนี่ยการเคลื่อนไหวของไอ้พวกส้นตีนส้นมือส้นเฮียอะไรนี้นะครับท่านธนาคารกรุงเทพเลขบัญชีจุดจุดชื่อนางอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้มึงจะได้กี่บาทวะเนี่ยคนมากดไลค์มันแค่70คนนะครับท่านผู้ชมอุตส่าห์ไลฟ์สดตั้ง59นาทีอะไรประมาณนี้แล้วได้ฟังไหมจ๊ะ ได้ฟังประมาณนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมต้องรีบกด stop ก่อนครับท่านเพราะเดี๋ยวนั้นเนี่ยจะเป็นการเพิ่มยอดให้มันดูนะครับท่านผู้ชม โดยม็อบคปทมึงดีใจได้เลยนะเนี่ยอย่างน้อยมันก็ได้ของผมไปประมาณ1วิวนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหมอวรงค์นั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญอย่างไรนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งให้พ่ายแพ้ได้บ่อยๆครับท่านเลือกตั้งสสก็แพ้ไม่เป็นท่านะครับท่านผู้ชมทำพรรคมานั้นเนี่ยก็โอ้ยไม่รู้ว่าแตกหักอะไรนะครับท่านผู้ชมอุหันหรือไทยก็หนีหายนะครับท่านผู้ชมคชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีตอนนี้ก็รู้สึกว่าตีตัวออกห่างแล้วครับท่านไม่ขอยุ่งกับหมอวรงค์อีกต่อไปนะเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าไปขับไรเดอร์ขับแก๊ปนะครับท่านผู้ชมหันหน้าเข้าทำอาชีพก็ว่ากันไปนะครับท่านปล่อยให้หมอวรงค์เคว้งคว้างอย่างเดียวได้วันนี้หมอวรงค์มาอีกแล้วหมอวรงค์ดีใจสรุปนะเนี่ยรอศาลฎีกาให้รอปปชหน่อยพี่น้องรอแพทยสภาอีกสักหน่อยนะเนี่ยโวกรรมกำลังไล่ล่าหมอวรงค์ไม่ใช่บอกว่ากรรมกำลังไล่ล่าทักษิณอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ก็เป็นความหวังของสลิ่มเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องศาลอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่มันต้องมีนัยยะสำคัญนะครับท่านผู้ชมศาลออกมาบอกนะเนี่ยห้ามเผยแพร่คำสั่งอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเรื่องคดีทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้แบบไม่มีกำหนดวันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านหรือว่าจิ้มที่ลิงก์ไลน์บนคอมเมนต์ที่ผมปักไว้บนสุดนะครับท่านผู้ชมโดยปลากระพงทุบอันนี้คือปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอน500กรัม240 บาท250กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีหมึกเบนโตะนะครับท่านผู้ชม200กรัม150 บาทครับท่านมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยก็มาเริ่มข่าวกันต่อครับท่านตูนาแกแอนตูนาสารนั้นเนี่ยประกาศร่วมมือกันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวประกาศหรือเปล่าวะยังไม่แน่ใจเอ้ากูเจอข่าวกูลีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมจตุพรคาดทักษิณผวาชะตากรรมไต่สวนนะเนี่ยลุ้นผลสอบปปชแพทยสภาอะไรประมาณนี้ทักษิณหวาดกลัวบ้างไหมจ๊ะไม่หวาดกลัวนะครับท่านผู้ชมยังโทรมาบอกผมเลยนะเนี่ยบอกน้องนัทถามมีอะไรอีกแล้วจ๊ะเดี๋ยววันหลังเราไปกินปลากระพงเผาไปกินกุ้งเผาที่บ้านน้องหนูอีกนะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะเนี่ยนายกทักษิณตอนนี้นะเนี่ยบ้านผมกำลังซ่อมแซมอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาที่บ้านจันทร์สองล่าเรามาช่วยกันถมถุยม็อบอะไรพวกนี้กันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมก็บอกว่าครับครับครับนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้าสะดุ้งตื่นขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยสลิ่มบางส่วนนะครับท่านผู้ชมกลุ่มต้านรัฐบาลโวยนะครับท่านไม่เอาเงินหมื่นจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยแล้วมึงไปผูกบัญชีทำส้นตีนส้นมืออะไรวะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านไอ้พวกนี้ก็จะต้องออกมานะเนี่ยพูดแบบให้มันเท่ๆนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วมันใช้ไหมจ๊ะน่าจะใช้ก่อนเพื่อนนะครับท่านผู้ชม น่าจะลงทะเบียนก่อนพ่อผมลงอีกครับท่านสไลด์บอกหอกหักสักกระเบือนี้ก็อาจจะเป็นได้โดยตอนนี้มีเรื่องมาอัปเดตครับท่านเรื่องของพรรคประชาชนมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเลขาปปชเผยปมนะเนี่ย44สสก้าวไกลลงชื่อแก้มาตรา112อะไรประมาณนี้พยานค่อนข้างครบเว้ยเฮ้ยต้องดูพฤติกรรมรายบุคคลกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้โอ้ยแล้วคาดว่าจะตัดสินสำเร็จช่วงไหนจ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมุติที่แว่วเข้าหูผมมานะครับท่านรู้สึกว่าก่อนสงกรานต์จะรู้เรื่องอะไรประมาณนี้พรรคประชาชนครับท่านสุดมั่นใจนะเนี่ยเฮลั่นครับท่านมั่นใจสู้ได้แน่ๆสุขไม่ใช่สุขศึกเลือกตั้งนายกอบจเชื่อมีลุ้นทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวโวกระแสตอบรับดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมไอ้ก็ต้องโชว์ก่อนครับท่านว่าเป็นเรื่องจริงนะเนี่ยเฮ้ยไอ้เพื่อไทยนะเนี่ยเตรียมแพ้ได้เลยนะเนี่ยแพ้ที่ไหนบ้างจ้าหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้นะเนี่ยเตรียมอะไรวะเนี่ยส้มทั้งแผ่นดินกันแล้วนะครับท่านก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและตอนนี้ได้สักที่หรือยังจ้ายังไม่ได้สักที่นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยประกรณ์วุฒิพรรคประชาชนครับท่านปู่สสพรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยแอบเอาข้อมูลซักฟอกมาให้ฝ่ายค้านเตรียมได้เลยรัฐบาลจ่อล่มแน่นอนแล้วก็อุบมีหมัดเด็ดนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมีหมัดเด็ดจริงนะเนี่ยเขาไม่ต้องคุยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมุตินะครับท่านผู้ชมคนมีของมันไม่ต้องคุยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดคนไม่มีของล่ะจ๊ะก็จะต้องออกมาคุยเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อจะดูอะไรจ๊ะ ต่อให้มีข้อมูลเด็ดข้อมูลเด็ดเลยนะครับท่านผู้ชมล้มได้ไหมจ๊ะประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับท่านผู้ชมยังไม่เคยมีฝ่ายค้านครับท่านอะไรวะเนี่ยที่อภิปรายแล้วล้มได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่สมัยนายชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยโดนเรื่องสบก 4-01 อะไรประมาณนี้อันนี้ก็รู้สึกว่าจะชิงยุบสภาไปก่อนนะครับท่านสำหรับตอนนั้นชวนคนดีครับท่านแล้วก็ดีคนเดียวนะครับท่านผู้ชม ภาคใต้ไม่มีการซื้อเสียงอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยคนใต้ไม่ซื้อเสียงอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเอ้ยพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรก็ได้ออกมาบอกตอนนี้เมืองคนดีว่าเฮ้ยมีการซื้อเสียงมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวมีการจ่ายกำนันหัวละ500หัวละพันอะไรประมาณนี้หรือว่าหัวละหมื่นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้ารู้สึกว่ามีการจ่ายประชากรทั้งหลายนะเนี่ยหัวละ500 บาทนะครับท่านผู้ชมผมเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยทำไมไม่มาแจกผมบ้างสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าลืมไปว่าผมไม่ได้อยู่เมืองคนดีนะครับท่านผู้ชมแบบนี้มันเรื่องจริงหรือไม่นะเนี่ยไอ้กกต.ก็ไม่ค่อยทำอะไรนะครับท่านพลตำรวจโทเรวัตก็ออกมาบอกนะเนี่ยกกต.ไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้นะเนี่ยทำอะไรเชื่องช้าแบบนี้โอ้ยประเทศชาติจะชิบหายหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ผมจะเชื่อใครดีนะเนี่ยชวนหลีกภัยมาแล้วตอกแตกตอกแตก เดี๋ยวเรื่องระบอบทักษิณนั้นเนี่ยเขาไม่ให้งบทำถนนนะเนี่ยคนใต้ไม่ซื้อเสียงเราไม่เคยซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียวเอ้ยแล้วตอนนี้ผมก็ว่ะ ลืมดูนะครับท่านผู้ชมว่านายกอบจ.เมืองคนดีที่พลตำรวจโทเรวัตบ้าว่าไว้นะเนี่ยมันมีใครบ้างวะแต่รู้สึกว่ามีตัวหลักๆอยู่ประมาณ3คนนะครับท่านผู้ชมมีกำนันอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะเนี่ยแล้วก็มีผู้ใหญ่อะไรอีก2คนนะครับท่านโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผือต่อนะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนเมื่อวานนี้นะเนี่ยกลุ่มผู้สูงวัยทั้งหลายแหล่ครับท่านขอแสดงความยินดีด้วยหลังจากนายกอิงกดปุ่มแจกเงินหมื่นอะไรประมาณนี้กว่า3ล้านคนแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าสำหรับคนที่ไม่ทันได้รอบนี้นะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายนะเนี่ยเอ้ยรีบไปผูกครับท่านไก่แอปทางรัฐอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วก็ผูกบัญชีครับท่านเข้ากับอะไรวะเนี่ยบัตรประชาชนนะครับท่านผู้ชมโดยพร้อมเพย์อะไรประมาณนี้มันจะผูกได้2อย่างครับท่านผูกกับนั่นเนี่ยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อะไรอีกจ้าแล้วก็ หมายเลขบัตรประชาชนอะไรประมาณนี้ก็ต้องรีบให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวโดยจะมีการกดปุ่มอีก2รอบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่าน อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้ของเมื่อวานอ๋ออันนี้ของ2วันก่อนคปท.ลั่นไทยเป็นนิติรัฐนิติกรรมต้องเอาทักษิณเทวดาชั้น14มาติดคุกให้ได้โดยถ้าเกิดเอามาติดได้นะครับท่านผู้ชมพิชิตชัยมงคลว่าเฮ้ยมึงเตรียมฟังข่าวดีเลยนะเนี่ยให้อมขี้มาบ้วนหน้าผมได้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าเนี่ยกูแนะนำนะเนี่ยไปทำคลิปอะไรวะเนี่ยไลฟ์สดนะครับท่านเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่ามันมีช่อง YouTube ด้วยนะเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าคนติดตามเยอะหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเลย search สำนักข่าวนะครับท่านเข้าไปใน Google นะเนี่ย search รู้ว่าเฮ้ยคบทกด Enter ปั้งเข้าไปมีอะไรเกิดขึ้นไหมจ๊ะไม่มีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยครับท่านข่าวแม่งไม่ดีขึ้นมาเลยนะเนี่ยส่งผลให้ผมก็ต้องเข้าไปที่เพจของมันนะครับท่านผู้ชมก็มีการโพสต์ของเงินบริจาคอีกแล้วครับถ้าร่วมสนับสนุนม็อบเราได้อะไรประมาณนี้ไอ้เราก็งงเว้ยเฮ้ยทำไมมันต้องขอเงินรับบริจาควะพ่อผมก็มาสะกิดนะเฮ้ยไม่แปลกหรอกที่มันจะขอเงินบริจาคอะไรประมาณนี้ถามเป็นแบบนั้นพ่ออะไรจ้ะพ่อเนี่ยพ่อไม่รู้ว่ามันทำงานทำการอะไรนะเนี่ยเห็นมาจัดม็อบมาปี2ปีแล้วนะเนี่ยเอ้ยสงสัยว่าอาชีพที่มันถนัดนั้นเนี่ยคืออาชีพการจัดม็อบหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดประเทศสงบสงบนะเนี่ยไอ้พวกเฮี้ยนี้นะครับท่านผู้ชมที่ออกมาจัดม็อบทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่ได้ถามทำไมล่ะจ๊ะมันไม่มีความขัดแย้งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยแหกค่อนแคะเว้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้นั่นเนี่ยอยู่ได้เพราะอะไรวะ เขาใส่ความนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเป็นนักค้าความขัดแย้งอะไรประมาณนี้ด้านคางคอกนะครับท่านผู้ชมคางคอกเครียดหนักเกินเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าช่องของเราโดนรัฐบาลปิดกั้นหรือไม่ทำไมช่วงนี้นั่นเนี่ยคนดูน้อยเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแค่เห็นภาพหน้าปกคลิปมันนะครับท่านผู้ชมวันนี้ประชาชนหลายภาคส่วนแจ้งเข้ามานะเนี่ยน้องนัทถ้าเกิดน้องนัทไม่ทำข่าวมันนะพี่ก็ไม่ดูหรอกตอนนี้นะเนี่ยสำนักข่าวไหนที่เอาไอ้ตัวคางขอกอะไรประมาณนี้ไปลงเกิดอะไรขึ้นจ้าคุณพี่ แค่เห็นนั้นเนี่ยเลิกติดตามทันทีอะไรประมาณนี้นะครับท่านแล้วก็ผมก็ชิบหายแล้วเว้ยเฮ้ยวันก่อนเพิ่งทำไปเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งกดติดตามผมนะบอกไม่ใช่แบบนั้นถ้าเกิดสมมติเอาไอ้คางคอกอะไรประมาณนี้ไปออกนั่นเนี่ยจะไม่ดูอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเฮ้ยว่ะเฮ้ยใช่โดยถ้าเกิดสมมติกลุ่มต้านรัฐบาลแล้วเนี่ย โดนปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วทำไมท็อปนิวไม่โดนวะท็อปนิวบางคลิปก็หลายแสนนะครับท่านผู้ชมบางคลิปก็หลายหมื่นนะครับท่านแต่พอตัดคลิปของคนบางคนมาลงนะเนี่ยที่กระแสตกเกิดอะไรขึ้นจ้ายอดวิวอยู่ประมาณหลักพันกว่าเอ้ยอย่างสูงก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติมีการปิดกั้นจริงอะไรประมาณนี้ท็อปนิวก็น่าจะโดนโดยท็อปนิวก็ไม่เล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมปมประเด็นอะไรวะเนี่ยมันจะมีสำนักข่าวสลิ่มอยู่สำนักข่าวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมใน YouTube อะไรประมาณนี้ด่วนศาลตัดสินแล้วอะไรประมาณนี้เรียกทักษิณกลับคุกล้างคุกรอทักษิณอะไรประมาณนี้แม่งล้างรอทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ได้มีคุณผู้ชมนะเนี่ยที่เขาชอบดูช่องท็อปนิวอะไรประมาณนี้แคปครับท่านส่งไปถามคุณสันติสุขมะลงศรีนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้คุณสันติสุขขานนี่มันเรื่องจริงหรือไม่เขาออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันมีการ ไซโคโลยีนะครับท่านผู้ชมจากอะไรวะเนี่ยสำนักข่าวสลิ่มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยช่องเดียวนะครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วก็ท็อปนิวไม่พยายามไม่ตีข่าวปั่นเท็จอะไรแบบนี้นะเนี่ยส่งผลให้ตอนนี้ท็อปนิวโดนโจมตีว่าท็อปนิวเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วพูดเพื่ออะไรจ้าพูดเพื่อให้ฟังนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้นะเนี่ยสลิ่มมันก็โอ้ยมีบางอันก็ตีข่าวปลอมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีทักษิณเตรียมติดคุกล้างคุกรอ และล้างคุกรอนี้เกือบหลายคลิปนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยทักษิณไม่ได้ป่วยจริงอะไรประมาณนี้สุดท้ายกดเข้าไปดูมีเนื้อหาอะไรไหมจ๊ะโอ้ยพาดหัวซะดิบดีนะครับท่านผู้ชมเข้าไปไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับท่านก็เป็น fake news ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านว่าสื่อสลิ่มจะเป็นอย่างไรนะเนี่ยตอนนี้ท็อปนิวก็ไม่เล่นด้วยแล้วเว้ยเฮ้ย เขาไม่ค่อย เขาก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเล่นชั้น 14อ่ะเล่นครับท่านแต่เรื่องปั่นข่าวเท็จนี้ไม่ได้เล่นนะเนี่ยส่งผลให้ตอนนี้ท็อปนิวก็โดนทัวร์ลงท็อปนิวเปลี่ยนไปนะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เกี่ยวครับท่านผู้ฟังที่เคารพแต่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านม็อบกุลีก็ยังไปหวีเหี่ยวเหี้ยวหวีไปหิ้วหวีมานะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรดีขึ้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม